พึงพากันตั้งใจ สำรวมใจของตนให้แน่วแน่ อย่าส่งใจไปทางอื่น เพราะเวลานี้ เรามารวมกัน ในศาลาการประเรียนนี้ ความมุ่งหมายก็เพื่อที่จะมาทำใจสงบ อบรมปัญญาให้เกิดขึ้น เพื่อจะได้ นำตนให้พ้นจากทุกข์ ภายในสงสารอันนี้ เมื่อเรามีจุดมุ่งหมายอย่างนี้ก็ให้พึงพากันตั้งใจลง ก่อนอื่นเราต้องมองเห็นความทุกข์ ทุกข์กาย ทุกข์ใจ ทุกข์กายร่างกายนี่มันก็ มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน เดี๋ยวก็เจ็บนั่น เดี๋ยวก็ปวดนี่ ถ้าใครยังไม่เห็นทุกข์ ในสังขารร่างกายอันนี้ก็นั่งภาวนาลงไป นั่งให้นานๆ มันจะได้เห็นกองทุกข์ ถ้านั่งไม่นานนะไม่เห็นนะ นั่งนานไปมันก็เจ็บ มันก็ปวดขึ้นมา นี่แหละจึง ชื่อว่าทุกข์กาย ทุกข์ใจนั่นหมายถึงว่าใจไม่ สงบ ใจไม่รู้แจ้งเห็นจริง ในสภาวะธรรมทั้งหลาย มีขันธ์ห้าเป็นต้น เพราะไม่รู้จริงตามเป็นจริง อย่างนี้แหละ เมื่อ ขันธ์ห้านี่มันแปรผันหวั่นไหวไป จิตก็หวั่นไหวไปตาม จิตจึงเป็นทุกข์ด้วยบัดนี้ นี่เรียกว่าทุกข์ใจ บางทีก็ทุกข์ใจ เกิดจากกิเลสมันเผาเอา ร่างกายเป็นปกติอยู่ แต่ว่าจิตใจไม่ปกติ มีความกำหนัดยินดี ใน ขันธ์ห้าที่ตนอาศัยอยู่นี่บ้าง มีความกำหนัดยินดีในรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสภายนอก ด้วย มีความโกรธแค้นขุ่นเคืองให้ใครต่อใคร มีความหลงเห็นผิดเป็นชอบ เห็นว่าขันธ์ห้าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขา เมื่อมันเห็นอย่างนี้มันก็หวง ไว้ จะนั่งภาวนาให้นานสักหน่อยก็ไม่ได้ กลัว กลัวจะเจ็บจะป่วย กลัวเจ็บ อันนี้แหละความหวงแหนในขันธ์ห้านี่ ไม่ยอมปล่อยไม่ยอมวาง มันจึงเป็นทุกข์ใจ เพราะขันธ์ห้าไม่เที่ยง พระพุทธเจ้าเป็นตัวอย่าง พระองค์ทั้งมีรูปโฉมอันสวยสดงดงาม กว่าคนและเทวดาทั้งหลาย พระองค์ออกบวชแล้วก็ได้ ฝึกตนทรมานตน จนว่าสู้ผอม ยังแต่หนังติดกระดูก เพื่อให้ได้บรรลุสัมมาสัมโพธิญาณ แต่ก็ไม่ได้บรรลุสมพระประสงค์ เพราะดำเนินผิดทาง ได้เห็นว่ากิเลสนั้น มันซ่อนอยู่ในร่างกาย ต้อง อดนอนผ่อนอาหารให้ร่างกายนี่มันซูบลงไป ผอมลงไปแล้วกิเลสมันจะเบาบางไปด้วยกัน หรือมิฉะนั้นก็ทรงเห็นว่าการอดนอนผ่อนอาหารนี่แหละ จะเป็นแนวทางตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณ จึงได้อดนอนผ่อนอาหารลองดู เมื่อเห็นว่าไม่ใช่หนทางแล้วพระองค์ก็ไม่งมงาย อยู่ในปฏิปทาอย่างนั้น ทรงเห็นนิมิตมาปรากฏในพระทัย เป็นพิณสามสาย สายทีแรกดีดเข้าทีเดียวขาดเลย เปรียบได้กับบำเพ็ญทุกขกิริยา ทรมานกายให้เหนื่อยเปล่า ไม่ได้มรรคผลอะไร พิณสายที่สอง สายยานเกินไป เมื่อดีดเข้าเท่านี้ก็เสียง ไม่ดังไพเราะ เปรียบได้กับบุคคลผู้ที่ ออกบวชแล้ว กายห่างจาก ความรักความชังความหลงแล้ว แต่ว่าใจยังไม่ห่าง จิตใจยังไปผูกพันกับรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสอะไรอยู่ ภายนอกนู่น อันนี้แม่นจะทรมานตนยังไงยังไง ก็ไม่ได้สำเร็จมรรคผลได้ ถ้าใจไปผูกพันอยู่กับของรักของ ชังต่างๆในโลกนี้ สายที่สามนั้น ไม่เคร่งเกินไปแล้วก็ไม่ยานเกินไป พอดีดเข้าคราวนี้ก็เสียงดังไพเราะเพราะพริ้งดี อุปมาข้อที่สามนี่ ชี้ให้เห็นว่า ทางตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณ คือเป็นทางละกิเลสให้หมดสิ้นไป ได้โดยแท้จริง ได้แก่ทางสายกลาง ไม่เคร่งเกินไปแล้วก็ไม่หย่อนยานเกินไป พระพุทธองค์พิจารณาเห็นนิมิต ดังกล่าวมานี้แล้ว จึงไปเที่ยวบิณฑบาตมาฉันบำรุงร่างกายอันนี้ ให้มีกำลังตามปกติแล้ว พระองค์จึงประทับนั่งบนแท่นบัลลังก์ สูง8 ศอกในใต้ต้นโพครั้งนั้นเดือน6 เพ็ญพระจันทร์เต็มดวง จึงได้มาเจริญอานาปานสติ เพ่งลมหายใจเข้าหายใจออก เป็นอารมณ์ เพราะว่า อันเรื่องสมาธินั่น พระองค์ได้ บำเพ็ญมาแล้ว ตั้งแต่เป็นพระราชกุมาร เพิ่งเกิดมาได้7 ขวบ เท่านั้นเองเนี่ย หรือว่าย้อนกว่านั้นก็ไม่รู้หรอก แม่เลี้ยงนางนม อัญเชิญไป ดูการแรกนาขวน สมัยนั้นพระราชาก็ทำนาเหมือนกัน ถือเอาข้าวเป็นทรัพย์ อันดี ส่วนหนึ่ง บรรดาทรัพย์ในโลกนี้ มีข้าวเปลือกเป็นทรัพย์อย่างยิ่ง พระองค์เจ้าตรัสไปอย่างนี้ ดังนั้นพวกชาวสักยราชทั้งหลาย ก็ได้ทำนากันแข่งขันกัน แย่งกันเอาน้ำขึ้นใส่นาเกิน จวนเจียนจะรบราฆ่าฟันกัน พระศาสดาเสด็จไปห้าม พวกญาติพี่น้องทั้ง สองฝั่งแม่น้ำ โลหินี ก็จึงได้เลิกลากันไป ได้มอบทหาร ให้พระศาสดาพาไปบวช ฝ่ายละ250 คน พระองค์ได้ทหารนั้นไปบวชแล้วก็ทรง พาเที่ยวธุดงค์ฝึก ทรมานตน เอาไปเอามาก็ได้สำเร็จอรหัตผล นี่พระองค์ได้สงเคราะห์ผู้อื่นเมื่อพระองค์ ทำอาสวะกิเลสให้หมดสิ้นไปแล้ว ดังนั้นได้พึ่งพากันระลึกถึง ปฏิปทาที่พระพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญมา แล้วพยายามปฏิบัติตาม อย่าให้เคร่งเกินไป เคร่งเกินไปเช่นอย่างว่าไม่นอนเสียเลย บอกไม่ฉันเลย ตั้ง3 วัน 7 วันไป ไอ้อย่างนี้นะแล้วก็ไม่พูดไม่จากับใครเลย เช่นนี้พระพุทธเจ้าทรงห้าม การที่ไม่พูดจาอะไรกับใครนั้นไม่มีประโยชน์อะไร แต่ถ้าพูดได้แบบมีสติ รู้จักพอประมาณในการพูดอย่างนี้ มันก็เป็นประโยชน์แก่ตนและผู้อื่นด้วย ก็เรามาบำเพ็ญ ตามแนวทางของพระศาสดาได้ทำมาก่อนแล้วนี้แหละ อย่าลืมต้องมานึกถึงเสมอ เรื่องปฏิปทาที่พระพุทธเจ้าทรง บำเพ็ญมาทางผิด พระองค์ก็ได้ทำมาแล้ว ทางถูกพระองค์ก็ได้ทำมา เราผู้เป็นพุทธบริษัท เป็นสาวกของพระองค์ ไม่ได้ค้นคว้า หาทางผิดทางถูกเลย พระศาสดาทรงชี้ทางผิดทางถูกไว้แล้ว ดังนั้นเรามาดำเนินตามแบบนี้นะ ฉันพอประมาณนอนพอประมาณ ยืนเดินนั่งนอนพอประมาณ ทำการงานพอประมาณอย่างนี้นะ ทำการงานพอประมาณหมายความว่า เมื่อมี กิจธุระที่จะต้องทำอยู่ในวัดวาอาราม อย่างนี้ก็ต้องรู้จักเวลา เมื่อทำงานไปถึงเวลาเลิกก็ต้องเลิก ถึงเวลาลงมือทำก็ลงมือทำไป ก็อย่างนี้นะจึงเรียกว่า เป็นผู้รู้จักประมาณในการกระทำความเพียรต่างๆไม่ หย่อนยานเกินไปแล้วก็ไม่เคร่งครัดเกินไป ดำเนินตามทางที่พระศาสดาเดินมาแล้ว การพูดการจาในก็พอประมาณ เรียกว่าไม่ให้เกินขอบเขต คนส่วนมากนะเมื่อได้นั่งคุยกัน สนทนากันแล้วไม่อยากเลิกแล้วหาเรื่องอะไรต่ออะไรตลกขบขันมาพูด สู่กันฟังแล้วหัวเราะกันอะไรหมู่นี้นะ นี่พวกเราจะไปทำกัน การที่เราไปเพลิดเพลินกับ อารมณ์ภายนอกนั้นนะทำให้จิตพุ่ง มันจะไม่เข้าถึงความสงบได้เลย ผู้ที่ปล่อยจิตให้เพลินไปอย่างนั้นน่ะ หากว่ามีศรัทธาได้นั่งสมาธิภาวนา เข้าไปอย่างนี้ ก็ปลุกปล้ำจิตใจนั้นเต็มที่เลยถึงจะสงบลงได้ เพราะว่าใจมันเคยชื่นชมยินดีกับอารมณ์ภายนอก อยู่เต็มที่แล้ว ดังนั้นน่ะ จะมาสะกดมันให้มันสงบนิ่งเป็นหนึ่งอยู่นี่มันจะไม่ยอมง่ายๆอ่ะ นั่นแหละ มานี่เมื่อผู้ใดรู้ว่าการปล่อยจิตให้ฟุ้งซ่านเลื่อนลอยไปฉะนั้นไม่ใช่หนทางพ้นทุกข์ เป็นทางไปสู่ทุกข์ การทำจิตให้สงบระงับ จากนิวรณ์ห้านั้นเป็นทางพ้นทุกข์ได้โดยแท้ เมื่อพิจารณาตามเหตุ ปัจจัย ดังกล่าวมานี้แล้ว บุคคลผู้นั้นก็จะพยายาม บำเพ็ญไปตามทางสายกลางนี้ บางคราวมันขาดเสียอย่างใดอย่างหนึ่ง เราก็จำเอาไว้ แล้วพยายามทำให้มันสมบูรณ์บริบูรณ์ อย่างนี้แหละ จึงเรียกว่าดำเนินตามทางสายกลาง เมื่อดำเนินทำตามทางสายกลางอย่างว่านี้แล้ว จิตใจมันก็ชอบเป็นกลางมานี่นะ นั่นให้พากันทำ อุบายแยบคายในใจ ทำใจเป็นกลางให้ได้ อย่าให้มันเอียงไปข้างรักอย่าให้มันเอียงไปข้างชัง อย่าให้มันเอียงไปข้างหลง ต้องตื่นตัวอยู่เสมอว่าร่างกายนี้มันไม่เที่ยง แต่ความตายเป็นของเที่ยง ทีนี้ตายไปแล้วนะมีอะไร ติดตัวไป ก็มีแต่บุญกับบาปกับกิเลสนั่นแหละ ที่ผู้ใดยังละไม่หมด หรือว่าผู้ใดสะสมไว้ยังไง สิ่งนั้นมันก็ติดตามไป มันก็นำไปเกิดในภพน้อยภพใหญ่ เกิดภพใดชาติใดมันก็จะมาแก่เจ็บตายเหมือนกันนี่แหละ นะพิจารณาให้มันเห็น ทุกข์อันเกิดจากความเกิดแก่เจ็บตายอันนี้ เมื่อมันเห็นทุกข์ ในความเกิดแก่เจ็บตายนี้แล้ว มันก็จะเห็นทุกข์ในการทำมาหาเลี้ยงชีพ ทำสวนทำนาหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน ไปเป็นลูกแจ้งจ้างกรรมกรทำงานให้เขา เขาก็บังคับให้ทำงาน ไม่หยุดไม่ยั้ง อันหมู่นี้นะแล้วจะไม่ให้มันเป็นทุกข์อย่างไรล่ะ มันเป็นทุกข์แต่ว่าบุคคลไม่คำนึงถึง ไม่ประมวลมาพิจารณาให้เห็น ความทุกข์ปลีกย่อย นอกจาก ความทุกข์อันเกิดแก่เจ็บตายแล้ว ต้องพิจารณาถึง ความทุกข์อันเป็นเหตุ เรายังละมันไม่ได้ เหตุนั้นเมื่อละเหตุแห่งทุกข์นี้ได้แล้วทุกข์ทางใจมันก็ดับลง แต่ ทุกข์จากขันธวิบากอันนี้มันไม่ดับ เพราะรูปนี้มันมีอยู่ตราบใดทุกข์ก็มีอยู่ตราบนั้น เนื่องจากมันไม่เที่ยงแท้แน่นอน พิจารณาให้มันเห็นอย่างนี้ โดยแจ่มแจ้งแล้วมันจะได้เกิดนิพพิทาความเบื่อหน่าย ต่อความเป็นอยู่ในโลกนี้ ว่าเรา มีความทุกข์ห้อมล้อมอยู่ทุกด้านเลยชีวิตนี้นะ ทุกข์กาย ปล่อยให้โรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนเอา บีบคั้นเอา ไปซ่องเสพของมึนเมา ต่างๆนำเชื้อโรคเข้ามาสู่ร่างกายไม่รู้ตัว อันนี้ผู้ครองเรือนทั้งหลายนั้นมักจะ ทำนำตนให้ไปสู่ เหวแห่งความทุกข์ดังกล่าวมานี้ เพราะฉะนั้นผู้ใดรู้ตัวแล้ว ก็พยายาม ต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆเหล่านั้นไป ไม่ท้อไม่ถอย เรียกว่าจะเป็นสุขก็เอาทุกข์เป็นทุนก่อนจะเป็นก้อนทีละน้อยค่อยผสม จะเป็นพระก็ต้องละกามารมณ์ จะเป็นพรหมก็ต้องเพียรเรียนทำฌาน ท่านนักปราชญ์ทั้งหลายท่านจึง ผูกเป็นคำโครงไว้อย่างนี้นะ ทำความดีอะไร ถ้าไปกลัวแต่ทุกข์กลัวแต่ยากลำบาก อยู่อย่างนั้นน่ะมันก็ไม่สำเร็จไปได้การงานต่างๆทำการงานที่สำเร็จได้นั้น ก็เพราะเหตุว่าอดทนอดกั้นต่อความทุกข์ ถ้าไม่เหลือไว้ใสจริงๆแล้ว ก็ไม่หยุดการหยุดงาน แต่ไม่ทำเกินขอบเขต ถึงเวลาพักก็ต้องพัก ถึงเวลานอนก็นอนถึงเวลาทำการงาน ก็ทำการงานตามการตามเวลาที่เหมาะสม นี่ การที่บุคคลมา เห็นทุกข์เห็นภัยในสงสารอย่างนี้นะ ผู้นั้นก็จะไม่เพลิดเพลินไม่มัวเมา จะแสวงหาแต่ความสงบเป็นฐานที่ตั้งของปัญญา พอมาพิจารณาเห็นแล้วว่า ปัญญาณรานังรัตนัง ปัญญาเป็นแก้วนรของนรชนทั้งหลายนี่ ดังนั้นเราทุกคนจึงต้องอบรมปัญญาให้เกิดขึ้น เพราะปัญญานี่มันเป็นที่สุดแห่งทุกข์ ในเมื่อบุคคลใดมีปัญญาแล้วก็ย่อมรู้แจ้งในทุกข์ตามเป็นจริง อย่างนั้น ถ้าปัญญายังไม่เกิดแล้ว ยังไม่รู้แจ้งหรอก รู้อยู่ทุกข์แต่ไม่รู้แจ้งโดยปัญญา มันก็ไม่เกิดนิพพิทาความเบื่อหน่าย ดังนั้นนะเราจึงต้อง อบรมสมาธิให้ตั้งมั่นลงไป ได้แล้ว ก็จึงหัดคิดหัดพิจารณา ธรรมะที่บรรยายให้ฟังไปหมู่นี้ มันก็ล้วนแต่เป็นอุบาย ภาวนาสอนใจทั้งนั้นเลย ดังนั้นให้จำอุบายเหล่านี้ไว้ไปสอนตนเข้าไป อย่านิ่งนอนใจอย่าประมาท ถ้าผู้ใดประมาทแล้วกิเลสมันก็ครอบงำเอาทันที เพราะกิเลสมันจ่อหัวคิวอยู่แล้ว พอ จิตใจเผลอสติเท่านั้นแหละ กิเลสมันก็โผล่หัวขึ้นมาครอบงำจิตใจนี้เลย เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นจึงเคยพูดมาอยู่เสมอว่า กิเลสตัณหานี่นะมันกลัว แต่สติกลัวแต่ปัญญาของคนเรานี่แหละ ถ้าหากว่า ไม่อบรมสติปัญญาให้เกิดขึ้นแล้ว กิเลสมันไม่กลัวเลย มันครอบงำย่ำยีจิตใจอยู่อย่างนั้น ให้สังเกตดู ถ้าสมัยใด มีจิตใจประกอบไปด้วยสมาธิแล้วก็ประกอบด้วยปัญญา มาพิจารณาเห็นขันธ์ห้านี้เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่เสมอเสมอไป เพ่งอยู่ภายในนะไม่ใช่บริกรรมออกไปภายนอก เพ่งดูอยู่ภายในร่างกายนี่ หัดเพ่งบ่อยๆเข้ามันก็เกิดแสงสว่างขึ้น ถ้าไม่หัดนั่ง เพ่งบ่อยๆแล้ว แสงสว่างภายในกายภายในใจก็ไม่เกิดขึ้น เป็นงั้น ภายในจิตใจนั้นมืดตื้อมองไม่เห็นอะไร ดังนั้นจึงพากัน อบรม ให้ศีลให้สมาธิให้ปัญญานี้บังเกิดขึ้น ในกายในใจอันนี้ เพราะการสำรวมศีลก็คือสำรวมกายสำรวมวาจา ไม่ทำไม่พูดไป ในข้อ บัญญัตินั้นๆพระองค์ทรงห้ามไว้อย่างไงเราก็ไม่ล่วงเกิน ก็อย่างนี้แหละจึงเรียกว่าเป็นผู้เคารพ ต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เมื่อเคารพอย่างนี้ก็เป็นเหตุได้ทำความเพียร พระศาสดาทรงสอนว่าความเกียจคร้านก็เป็นมลทินของผิวหนัง ดังนั้นเราจึงไม่ถือมั่น อยู่ในความเกียจคร้านอยู่ในความอ่อนแอ ต่างๆหมดนั้นต้องขยันขันแข็ง ทำอะไรนะอย่าเฉยชา เช่นบางคนน่ะ นอนตื่นขึ้นมากับง่วงอยู่นั่น ไปทำอะไรก็ไม่ได้ ในอย่างนี้แหละเรียกว่ามัน ถือมั่นอยู่ในความหลับความนอน ไม่เห็นโทษของมัน ถ้าผู้ใดเห็นโทษแล้ว มันก็จะตั้งอกตั้งใจขจัดความง่วงเหงาหาวนอน ต่างๆให้ สงบระงับไป เมื่อความง่วงมันสงบระงับไปจิตใจก็ดีร่างกายก็ดีก็กระปี้กระเป๋าเบิกบานผ่องใส คิดอะไรก็รู้ได้เห็นได้ทันที อันนี้เราเรียกว่าบุคคลพยายามพึ่งตัวเอง ไม่ หวังว่าจะพึ่งอุปัชฌาย์อาจารย์ ตลอดไป มันจะพึ่งกันได้ยังไงตลอดไปไม่มีทาง เพราะว่าสังขารนี่เป็นของไม่เที่ยง มันย่อมแปรผันไปมา อยู่อย่างนั้น มีแต่พระนิพพานแห่งเดียว ซึ่งไม่ขึ้นไม่ลงไม่สูงไม่ต่ำ พระองค์ทรงปฏิเสธหมด พระนิพพาน ทำไมยังปฏิเสธอย่างนั้น เห็นปฏิเสธว่าพระนิพพานไม่มีอยู่บนฟ้าอากาศ ไม่มีอยู่ดวงดาวดวงพระจันทร์ดวงพระอาทิตย์ ในโลกนี้ในพื้นแผ่นดินก็ไม่มี ในน้ำก็ไม่มี อ้าวถ้าอย่างนั้นนิพพานก็ไม่มีนะสิ มีอยู่ ความละราคะโทสะโมหะให้หมดสิ้นไปนั่นแหละเป็นนิพพาน ใครนิพพานจิตสินิพพานนะ เพราะจิตตรงนี้แหละมัน เล่ร่อนอยู่ในโลกสงสารนี้มา นับชาติไม่ถ้วนแล้ว เพราะมันยังสร้างบุญบารมีไม่เต็ม จึงไม่สามารถที่จะหลุดพ้น จากอำนาจของกิเลสไปได้ ผู้ใดรู้อย่างนี้แล้ว ก็พยายามสร้างบารมีให้แก่กล้าขึ้นไปในตนเรื่อยๆไป สร้างทานบารมี ยินดีในการบริจาคทาน สร้างศีลบารมี ยินดีในการรักษาศีลสำรวมกายวาจา ให้เป็นไปตามศีล นี่แหละ ให้เป็นไปตามศีล บุคคลผู้ที่จะ มีปัญญาเฉลียวฉลาดได้ ก็อย่างที่ว่ามาแล้วนั่นแหละ อย่าไปลืมนะ ต้องมีสมาธิเป็นพื้นฐาน ถ้าจิตยังสงบไม่ได้ อย่าเพิ่งพิจารณาอะไรก่อน ต้องทำจิตให้สงบให้เบิกบานผ่องใสซะก่อน แล้วปัญญามันก็เกิดขึ้นแหละบัดนี้ เมื่อเรานึกคิด ต้องการอยากจะรู้เรื่องอะไรอ่ะ เรื่องนั้นก็ โผล่ขึ้นมาในจิตใจ พร้อมทั้ง เห็นให้เห็นแจ้ง เห็นแจ้งในสังขารนามรูปนี้ตามเป็นจริงอยู่เสมอ อันนี้เพราะฉะนั้น เมื่อเข้าใจอย่างนี้แล้วจงพากันตั้งอกตั้งใจ บำเพ็ญให้เต็มความสามารถของตนของตน ดังกล่าวมา